ขอโทษจากใจแบงค์-ธิติแจ้งรอผลตรวจโควิดหลังใกล้ชิดพิมฐา กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาทันทีเลยนะคะสำหรับกรณีที่เน็ตไอดอลสาวพิมฐา ฐานิดาค่ะ ออกมาเผยว่าเธอติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งต่อมานะคะก็มีชาวเน็ตจี้ถามกันรัวๆเลยนะคะถึงเรื่องการที่ไม่กักตัวทั้งๆที่เพิ่งเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงหรือเดินทางมาจากกรุงเทพไปเชียงใหม่นั่นเองนะคะ และต่อมานะคะก็มีการขุดเอารูปของพิมฐาค่ะและนักแสดงหนุ่มแบงค์-ธิติเที่ยวด้วยกันที่เชียงใหม่พร้อมกับไทม์ไลน์ในช่วงดังกล่าวที่หายไปค่ะจึงทำให้เกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียลกันเลยในขณะนี้นะคะ ล่าสุดนะคะหนุ่มแบงค์-ธิติค่ะก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะเพื่อชี้แจงถึงเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นโดยเจ้าตัวนะคะก็ได้เผยว่าจากการที่ได้เดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ 26 มิถุนายนนั้นเพื่อไปคุยเรื่องธุรกิจและได้ขอให้พิมพ์นะคะเป็นคนพาไปพบกับผู้ชำนาญในธุรกิจที่ตัวเองสนใจ และหนุ่มแบงค์นะคะก็ยังได้บอกอีกนะคะว่าก่อนที่จะเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ 14 วันผมได้พยายามหลีกเลี่ยงไม่นำตัวเองไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงโดยอยู่แต่ในที่พักของตัวเองตั้งแต่วันที่ 12 มิถุนายกเว้นวันที่ 20 21 24 ที่ออกไปทำงานถ่ายรายการออนไลน์ เมื่อเสร็จแล้วก็อยู่แต่ในห้องพักของตัวเองก่อนออกเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่วันที่ 26 มิถุนายนและได้เดินทางกลับกรุงเทพในวันที่ 28 มิถุนายนครับ หลังจากที่ทราบข่าวว่าพิมพ์มีผลโควิดเป็นบวกก็ได้ทำการกักตัวเองทันทีและเข้ารับการตรวจหาเชื้อตอนนี้อยู่ในขั้นตอนรอผลตรวจถ้าผลออกมาจะรีบแจ้งทันทีครับ ผมต้องขอโทษทุกคนที่เดินทางไปในที่สาธารณะหลังจากตัวผมเดินทางไปจากพื้นที่สีแดงโดยระมัดระวังไม่เพียงพอทำให้หลายๆคนได้รับผลกระทบอย่างมากผมต้องขอโทษจากใจจริงครับ